Longex รีวิว แคปซูลที่มีประสิทธิภาพสำหรับความแรง ดีจริงไหมซื้อได้ที่ไหน กระตุ้นสมรรถภาพทางเพศด้วย LongeX เพิ่มสมรรถภาพเพศชายตามธรรมชาติของร่างกายด้วย LongeX ที่จะทำให้คุณเป็นชายอย่างคาดไม่ถึงพร้อมบำรุงน้องชายให้มีขนาดดั่งใจ หมดปัญหาน้องชายไม่สู้ หรือน้องชายอ่อนตัวกลางคันไปเลย ผู้หญิงกว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัดสินใจเลือกปัจจัยบนเตียงที่สำคัญที่สุด คือขนาดของอวัยวะเพศชาย เพราะอวัยวะเพศชายที่ใหญ่ยาวหนาจะทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้ด้วยความประทับใจที่สุด นอกจากนี้ความใหญ่ยาวทำให้เกิดอารมณ์เร่าร้อนและความต้องการทางเพศทันที ตามรายงานขององค์การอนามัยโลกพบว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายมีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศทั้งแบบชั่วคราวและแบบเรื้อรัง แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ชายที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีเท่านั้น แต่ชายหนุ่มอายุน้อย ยังหนุ่มยังแน่นก็มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้เช่นกัน และมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเพิ่มทุกๆปีอีกด้วย ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถแก้ปัญหาสมรรถภาพทางเพศที่มีเพิ่มมากขึ้น ทางเลือกในการรักษาก็มีมากขึ้นด้วย แต่นั่นก็หมายถึงค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นเช่นเดียวกัน LongeX คือ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง มีคุณประโยชน์ในการสร้างเสริมศักยภาพของท่านชายโดยรวม เน้นไปที่การดูแลโดยเฉพาะอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ Longe จึงกลายมาเป็นทางเลือกหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการรักษาสมรรถภาพทางเพศที่ได้การทดสอบอย่างละเอียด ดอได้รับรองจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ งานวิจัยองค์การอาหารและยาหรืออย.และผู้ใช้งานจริงแล้วว่าส่วนผสมที่มาจากธรรมชาตินั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตเซ็กของผู้ชายทุกวัยได้จริงๆ ประโยชน์ของลอง ฟื้นฟูขนาดและความแข็งแกร่งของอวัยวะเพศชาย กระตุ้นให้องคชาตมีความแข็งตัว ก่อนหรือระหว่างมีเพศสัมพันธ์ไม่อ่อนตัวกลางคัน ลดปัญหาการหลั่งไวสามารถถึงจุดสุดยอดได้อย่างถึงใจ เพิ่มปริมาณการผลิตอสุจิและกระตุ้นฮอร์โมนเพศชาย กระตุ้นอารมณ์และความรู้สึกทางเพศให้มีมากขึ้น สร้างเสริมความมั่นใจให้กลับคืนมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง การใช้ LongeX ไม่เพียงแค่ทำให้น้องชายแข็งแรง ใหญ่ยาวหนา อึดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังทำให้ความรู้สึกทางเพศไวขึ้น รับรู้ได้ถึงความมีพละกำลัง พร้อมเติมเต็มความสุขให้กับคนที่รักและสร้างเสริมความสัมพันธ์รักบนเตียงให้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการมีอารมณ์ร่วม ความสุขทางเพศที่แท้จริง ปริมาณอสุจิและความถึงอกถึงใจของฝ่ายตรงข้าม ทำให้ได้รับคำชมได้รับความรัก การยอมรับและได้รับความมั่นใจกลับคืนมา ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพในการสร้างเสริมการทำงานของฮอร์โมนและระบบต่อมไร้ท่อ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการขยายหลอดเลือดและการบำรุงสุขภาพโดยรวม จึงไม่มีผลข้างเคียงและไม่เป็นอันตรายต่อหัวใจและหลอดเลือด และเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องสุขภาพทางเพศก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ จากส่วนผสมที่มีคุณประโยชน์ สารสกัดจากรากโสมมีสารสำคัญคือ จินเซนโนไซด์และฮอร์โมนเอสโตรเจนที่อุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความแก่ก่อนวัย ดูแลเรื่องการฟื้นฟูสภาพผิวให้เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ดูมีเลือดฝาดกระจ่างใสดีท็อกผิวต่อต้านริ้วรอยแห่งวัยได้ดี ยับยั้งการอักเสบและติดเชื้อ กระตุ้นการหมุนเวียนของโลหิตบริเวณใต้ผิวหนัง รวมทั้งกระตุ้นการเคลื่อนที่ของอสุจิ เพิ่มการแข็งตัวและป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดี แอล อาร์จีนีน ช่วยในการทำงานของระบบประสาทต่อมใต้สมอง ระบบภูมิคุ้มกัน การหลั่งโกรทฮอร์โมนที่คงสภาพร่างกายให้เป็นหนุ่มเป็นสาวได้นานขึ้น ชะลอความแก่ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ต่อต้านมะเร็งร้ายรวมทั้งช่วยในการเผาผลาญไขมันที่สะสมตามร่างกาย ทำให้กล้ามเนื้อกระชับ ควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญยังส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศได้เป็นอย่างดี เพิ่มจำนวนอสุจิช่วยรักษาผู้ชายที่มีปัญหานกเขาไม่ขัน หรือน้องชายแข็งได้ไม่นาน โดยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดส่งผลให้น้องชายมีเลือดไปเลี้ยงได้เต็มที่ ทำให้มีเพศสัมพันธ์ได้ดีมากกว่าเดิม ไกลซีนให้ผลดีต่อการรักษาภาวะต่อมใต้สมองทำงานน้อย ช่วยเพิ่มครีเอทีนีนที่เป็นสารที่สำคัญต่อการทำงานของกล้ามเนื้อให้แก่ร่างกาย หากร่างกายได้รับไกลซีนในปริมาณที่เหมาะสมจะช่วยให้รู้สึกสดชื่นและมีพลังงาน ขจัดความตึงเครียด เพิ่มความรู้สึกที่ปลายอวัยวะเพศได้มากขึ้น สารสกัดจากรากปลาไหลเผือกเป็นยาบำรุงสมรรถภาพทางเพศชายและยาอายุวัฒนะที่โด่งดังอย่างแพร่หลาย บำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยใช้ล้างสารพิษยาเสพติด กระตุ้นการแข็งตัวของอวัยวะเพศและเพิ่มปริมาณน้ำอสุจิได้ดี วิธีใช้ Longex Longe X หนึ่งกล่องมีสิบแคปซูลรับประทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนหรือหลังอาหารมื้อไหนก็ได้ เพื่อความแข็งแรงของน้องชายและชีวิตรักที่สดใสควรดื่มน้ำสะอาด แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสมออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ชีวิตรักที่สดใสได้ไม่แพ้ใครๆเลย การสั่งซื้อ LongeX ทำการสั่งซื้อโดยการสมัครบัญชีกับร้านขายยาแล้วเพิ่มตามจำนวนที่คุณต้องการในรถเข็น และทำการชำระเงินตามช่องทางที่คุณสะดวกได้เลย ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นชำระเงินที่ปลายทางพร้อมให้บริการคุณแล้ว สามารถชำระเงินเมื่อได้รับสินค้าได้เลย หรือกดที่ซื้อในหนึ่งคลิกเพื่อให้เจ้าหน้าที่เป็นคนติดต่อกลับ โดยกรอกเพียงชื่อและเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับเพื่อขอข้อมูลการจัดส่งเพิ่มเติมได้แบบไม่ต้องเสียเวลา ชีวิตของลูกผู้ชายจะแตกต่างออกไปจากเดิมด้วยความมั่นใจที่พกมาเต็มสูบ สาวๆจะพากันคลั่งไคล้เพียง Longe X วันละหนึ่งแคปซูลโบกมือลาปัญหาน้องชายไปได้เลย ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดราคาของแท้มีจำนวนจำกัดไม่รีบคว้าไม่ได้แล้วนะ